ก็ได้
วิดีโอนะ อ่ะเดี๋ยวแกะกล่องดูก่อนนะแม่งกี่วันนี่หกวัน ถ้าเน่าถือว่าเหี่ยวไม่รับของนะครับ พันกว่าบาทไม่นี่มันสิบสามบาท
อะไรดูคลิปอะไร
วิดีโอให้พ่อปาน
ไม่ทานอะไร
ต้นไม้เหี่ยวตาย ร้อยเปอร์
ประมาณ
ไปคุยกับ ขนส่งเอาเองนะฮะนี่ดูเลย อ่า เหี่ยวแล้วนะฮะเพิ่งได้รับวันนี้นะฮะ
ส่งยังไงส่งช้า
เมียนไปฆ่าอยู่กาฬสินธุ์จักมือหามือ จริงๆกาฬสินธุ์มาบ้านเฮาแค่ชั่วโมงเดียว
ไม่ต้องสั่งเลยขอเงินคืนเลย
เออ คืนอยู่แล้วอันนี้มันอยู่กับขนส่งไม่เกี่ยวกับร้านร้านเขาส่งให้ปกติแต่ขนส่งต้องรับผิดชอบเองอันนี้
อืม
เราไม่เกี่ยว นี่เน่าหมดแล้วนะฮะผมไม่รับเลย เพราะพันกว่าบาทนะครับไม่ใช่ร้อยสองร้อย เห็นไหมฮะ
บริษัทไปรษณีย์
Shopee Express ของ Shopee เองให้เขาไปเคลียร์เองเดี๋ยวผมจะคืนของผมถ่ายเป็นหลักฐานก่อนเด้อ โอเค
ไอ้ ไอ้นั่นมันวันเดียวก็ถึงเนี่ยไอ้
ปกติกรุงเทพ สร้างหลายรอบกรุงเทพ Shopee วันเดียวถึงหมดวันไม่เกินสองวันได้ของ หยุดลูก หูได้ว่ามันต้องเน่าอยู่แล้ว
อยู่ตรงไหนแล้ว
เออ